ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะดีเจมะตูมห้องคุยสมถุยค่ะตอนนี้อยู่ที่ห้องมะถุยกับ555 user ตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องการเรียนปรึกษาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าค่ะคือว่าอยากจะให้พี่หาเหตุผลบอกเลิกนิดนึง
หาวิธีบอกเลิก
คือจะแบบว่าตอนนี้เหมือนว่า
วิธีบอกเลิกผู้ชายเหรอคะ
ค่ะ
ก็ มันก็เดินไปหามาแล้วก็บอกว่าเราเลิกกันยากตรงไหนคะ อ๋อคือแบบว่าวิธีบอกเลิกยังไงให้เขาไม่เจ็บใช่ไหมลูก
ไม่ใช่พี่
ไงวิธีบอกให้เขา
ให้เสียใจน้อยที่สุดอะค่ะ
ให้มันให้เอางี้ดีกว่าเอาง่ายๆค่ะตัวน้องรักเขาไหมคะ หึ
ไอ้นะคะ
ตัวน้องอ่ะรักเขาไหมคะ
หนูไม่ ก็รักค่ะแต่เหมือนว่าก็มีคนนึงอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อน้องกะหรี่คือน้องมีสองคนพร้อมกันแล้วน้องไม่รู้จะเลือกใครน้องเลยจะเลือกอีกคนนึงทำไมน้องเลวล่ะคะ
หนูเชื่อ
น้องพี่จะพูดให้นะชีวิตคนอะเกิดมาน่ะ มันไม่สามารถจับปลาสองมือได้ถูกต้องไหมคะหนูก็ต้องเลือกคนที่คิดว่าหนูว่าใช่ที่สุดแต่ว่าน้องจะใช้คำว่าบอกเลิกได้ยังไงคะคือ บอกเลิกก่อนที่จะบอกเลิกกันมันแปลว่าน้องต้องเป็นแฟนกันแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องมีแฟนอยู่แล้วอยู่มีคนมาแสดงท่าทีว่าดูเหมือนจะดีกว่าคนที่เรามีอยู่แล้วน้องคิดจะทิ้งคนเก่าไปเพื่อไปคบกับคนใหม่แล้วน้องมั่นใจได้ไงคะว่าไอคนที่น้องไปอยู่ด้วยคนใหม่น่ะเขาจะดีกับน้องเหมือนกับคนที่เขาดีกับน้องอยู่ทุกวันนี้อะคะ อ่ะ น้องตอบพี่ พี่ให้โทนให้หนูมาแก้ปัญหาให้หนูมาปรึกษาปัญหานะคะไม่ให้หนูมาเงียบ
ฮัลโหล ไม่ใช่พี่หนูไม่ได้ยินเสียงพี่เลย
อ้าวหนูไม่ได้ยินพี่เหรอลูกฮัลโหลฮัลโหลได้ยินยังฮัลโหล
ใช่ มันขาดขาดหายหายอ่ะ
มันขาดในหายอ๋อแปลว่าอินเทอร์เน็ตน้องกากอะค่ะ low อะค่ะ Residential of the music file player window layouts two of the new manual นี่เสียงระดับเสียงของน้องคือในเกรดต่ำ
โอเคค่ะโอเคค่ะหนูอยู่ในเขตต่ำค่ะ
โอเคน้องน้องเข้าใจไหมคะว่าจะบอกเลิกอ่ะแต่สมมติถ้าเกิดน้องจะถามพี่พี่ก็จะตอบน้องแล้วกันนะคะวิธีบอกเลิกคนยังไงให้ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราเลิกกันถ้าเกิดเราอยู่กันต่อไปอ่ะมันก็มีแต่ต่างฝืนไม่มีความเพราะฉะนั้นแล้วว่าสถานะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแฟนกันแต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างพี่น้องพ้องเพื่อนเพราะฉะนั้นแล้วว่าไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าเราจะต้องเป็นแฟนกันบอกเขาไปตรงๆพูดไปอย่างจริงใจแล้วบอกเขาไปว่าถึงว่าเราจะไม่ได้เป็นแฟนเธอหรือว่าเราจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วแต่เราก็ยังมีความรู้สึกดีๆนะ จะไม่มีวันลืมสิ่งที่ดีที่เคยทำร่วมกันมาความทรงจำดีๆที่เคยร่วมกันมาจะวันลืมเลือกเก็บสิ่งที่ดีอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปเท่านี้ละค่ะไม่เห็นเรื่องไม่เห็นยากเลยค่ะพี่ก็เหวี่ยงมาเยอะ
โอเคค่ะโอเคขอบคุณมาก่
ใช ทำให้ได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะก่อนอื่นถามอีกเรื่องพี่สวยไหมคะ
อะไรนะคะ
พี่สวยไหมคะ
พี่สวยมากหนูดูพี่ทุกคืนพี่เป็นคนที่สวยที่สุดที่เคยเจอมาเลย
น้องก็เผอิญพี่ก็ไม่ใช่คนบ้ายอนะคะ น้องไอดีอะไรคะเดี๋ยวพี่ add สีให้ลูก
พี่สวยตัวสวยทุกวันเลยนะพี่เป็นใครที่ก็หล่อแล้ววันนั้นหนูเห็นพี่เป็นผู้ชายที่หล่อมาก หล่อมากจริงๆอ่ะ
น้องก็พูดไปนะ พี่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะ เอิม
พี่เขินได้นี่มากได้
ได้เลยคะ
ตอนนี้พี่เขินได้ต่อเลย
เอาละสิ
ต่อค่ะ
เล่นกับหมาหมาเลียปากอีดอก
ไม่ได้พี่เขินเขินเขินว่าพี่เล่นอะไรแบบว่านะ มันตลกอ่ะมันน่ารักแล้วมันคลายเครียดพอเข้ามาห้องนี้มันคลายเครียดจริงๆขอบอก
จริงโอ้ เปลี่ยนจากคำชมเป็นเงินได้ไหมคะสปอนเซอร์ พี่รอเล่นพี่รอเล่น
ไอ้จริงหนูตามตลอดอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะที่พี่จะให้น้องมาปรึกษาค่ะพี่ไม่ได้ให้น้องมาคอมว่าพี่เป็นยังไงแล้วห้องเป็นยังไงค่ะน้องผิดประเด็นแล้วก็ผิดคอนเซปต์นะคะน้องเอาเวลาที่น้องมาคอมเมนต์พี่เนี่ยคลายเครียดเนี่ยดูบริหารเรื่องควยของตัวเองว่ายังไงให้ควยสองคนแยกออกไปได้แล้วไม่ให้รางมันชนกันนะคะ พี่คิดว่ามันน่าจะดีแล้วมันน่าจะ work กว่านะคะ
โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเคไงขอบคุณน้องมากเลยนะคะยังไงก็เดี๋ยวอยู่ต่อกับสไปร์นี้ขอบคุณน้องมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค